ผมไม่รู้จักคุณจิตรภูมิศักดิ์ก็ตอนที่เรียนอยู่ที่รามคำแหงนะ ก็ เจอเพื่อนๆเจอรุ่นพี่ นะที่เวลาไปรับน้องไปออกค่ายอะไรด้วยกันนะก็จะชอบเล่นเพลงเพื่อชีวิต นะแล้วก็ผมก็ได้รู้จักกับเพลงจิตรภูมิศักดิ์ก็จากตอนนั้นนะครับ นะแล้วก็มาฟัง อย่างล่าสุดที่พี่หงาคาราวานนำเพลงนี้มาทำใหม่ใช่ไหมครับนะ ก็ เมื่อวานนี้ก็เห็นชัดเจน ว่าประชาชนนี้ต้องต่อสู้ กันตามลำพังพึ่งพาใครไม่ได้ นะ นายกคนนี้นะเป็นนายกที่สับปรับที่สุดเลย ดูนะตั้งแต่เข้ามานะครับ พูดว่าจะอะไรครับ จะคืนความสุข จะปฏิรูปประเทศ จะทำตามสัญญาขอเวลาไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมาส้นตีนเป็นเพลงที่ นะครับใครมาร้องใกล้ๆอยากกระโดดถีบสองตีนเลยเพลงนี้นะครับ โชคดีมากที่วันนี้ไม่ต้องทนฟังเพลง จังไรอัปปีเพลงนี้นะครับ ใช่ไหม เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน โอ้โหพอได้ยินเพลงนี้ไม่เจ็บปวดมันโดนเสียบยอดอก7 ปีแล้วไอ้ นะ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาไม่นาน แล้วแผ่นดินจะงดงามจะคืนกลับมาใช่ไหม ฉันจะขอคืนความสุขให้เธอ ประชาชน ส้นตีนเนอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เพลงนี้นะครับมันคือเพลงพินอคคิโอ นะครับ นะครับ ขนาดไม่ชอบสึกร้องได้ กูฟังทุกวันเนี่ยกูจะร้องไม่ได้ได้ไง เย็นมาก็ฟังแล้วเช้ามาก็ฟังแล้วอ่ะจะร้องไม่ได้ได้ไงไอสัตว์ตอนแรกๆกูไม่รู้นี่กูนึกว่าเป็นความจริง นะกูฟังไปกูก็คิดกูก็เคลิ้มนี่นะ แต่เผลอๆตัวไอ้เฮี้ยนี่มัน5 ปีแล้วไม่มีส้นตีนเลยไง นะครับ กูบอกไงตอนแรกกูก็เคลิ้มไงตอนนี้กูเพลงนี้เป็นเพลงที่ส้นตีนที่สุด เนื้อหาโกหกหลอกลวงที่สุด นะครับนะใครเอาเพลงนี้โหลดเข้าไปในนั้นกูจะแจ้งหาดำเนินคดีแม่งข้อหานำเข้าข้อมูลเป็นเท็จ เพราะว่าแม่งเท็จทั้งเพลงไอ้เหี้ย <laughs> เพลงเหี้ยอะไรแม่งโกหกทั้งเพลง นะครับถ้าหลอกผู้หญิงนี่ก็โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งชั่วมากเป็นผู้ชายที่ชาติชั่วมากนะถ้าจีบผู้หญิงนะ ถ้าร้องเพลงนี้จีบผู้หญิงมึงเป็นผู้ชายที่ชาติชั่วมากเลย นะครับ บอกจะรักษาสัญญานะครับ จีบสาวนะครับ พี่จะทำตามสัญญาน้องก็โอ้โหนะ ขอเวลาอีกไม่นานนะครับจะรีบไปสู่ขอครับจะรีบสร้างเนื้อสร้างตัวครับ แล้วครอบครัวที่งดงามจะเกิดกลับมาครับ ผู้หญิงก็ฟังก็เคิมเลยนะครับนะตาเยิ้มแฉะไปเลยครับนะ แต่ท้ายสุดพอหลวมตัวโดนฟันไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ผู้ชายคนนี้แม่งจังไร นะครับคือมึงเหี้ยมากเลยนะครับนะ นะครับ นะเป็นผู้ชายที่จังไร สกปรก จิตใจแม่ง ขี้โกหกตอแหลแบบนะสารพัดนะครับ นี่เพลงนี้นะถ้าเปรียบเทียบนะครับ คนฟังไม่ได้เลยนะครับนะ ไอ้ยี่ใครว่าแต่งวะ แต่เดี๋ยวนี้คงไม่กล้าเปิดครับ กูว่าเดี๋ยวนี้คงไม่กล้าเปิดแน่จริงมึงเปิดดิตอนเย็นนะลองดูแล้วลองดิว่าคนแม่งคงด่าทั้งประเทศครับมึงเอาเพลงอัปมงคลนี้ออกไปจากชีวิตกูเลยนะอย่าเสือกเปิดดินะไอ้เหี้ยนะ มีใครเห็นด้วยไหมครับ นะ คือ นายกนะครับ บอกจะปฏิรูปตำรวจนะ มีเหี้ยแล้วมั้งที่ตำรวจปฏิรูปบอกเลย ล่าสุดกันไหม ไถเงินรีดเงินก็ย้ายนะ ล่าสุดมีตำรวจนะครับนะ ที่อะไรนะ มีตำรวจที่ถูกให้ออกราชการนี่ยังรับราชการอยู่นะ มีคนส่งข้อมูลให้ผมนะ ตำรวจที่อะไรวะ มีสถานีหนึ่งอะ ที่โดนทั้งโรงพักตอนนี้ยังทำงานรับราชการอยู่นะ มันทำกันได้นะที่ดูนะครับพอเรื่องเงียบๆแม่งก็แอบ มีตำรวจหลายคนครับที่โดนให้ออกราชการนี้ก็กลับมารับราชการเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตั้งนะครับ ถึงบอกว่าถ้าเกิดประยุทธ์ตั้งคณะกรรมการส้นตีนเลยขึ้นมานะครับนั่นแหละคือการ ตอแหล ซื้อเวลานะ ใช่ไหม บอกจะปฏิรูปตำรวจก็ตั้งกรรมการมากี่ชุดละ5 ชุด 6 ชุดแล้วนะครับ แต่ไม่มีเหี้ยอะไรปฏิรูปนะ เพราะไอ้นี่แม่งลอยตัว นะครับ ล่าสุดมันก็ด่าประชาชนว่าหยาบคายแต่มันไม่เคยมองดูตัวเองว่าตอนตัวเองเป็นนายกเนี่ยแม่งมีแต่ความหยาบคาย นะครับนะหาว่าเด็กหยาบคาย แต่ตัวเองหยาบคายไม่เป็นไรด่านักข่าวด่าชาวบ้านด่าประชาชนไอ้โง่ บัดซบพวกมึงก็มาทำกันเองสิวะถ้ากูไม่ทำแล้วหมาที่ไหนจะทำนะนี่คือนายกประเทศกูนะครับนะเห็นไหม จำไม่ได้ตัวเองเคยพูดอะไรไปบ้าง เห็นไหม จะปฏิรูปประเทศ อะไรวะแต่ปฏิรูปตำรวจนี่แน่นอนครับ ไม่มีเกิดขึ้นแน่ๆครับ7 ปีแล้วนะ จนไม่รู้ว่าคณะกรรมการปฏิรูปแม่งตายห่าหมดหรือยัง <laughs> รออุตส่าห์นะประชุมกันแล้วนะนำเสนอไปยังไงก็ไม่เห็นมีอะไรขับเคลื่อนนะเผลอๆสมาชิก ที่จะปฏิรูปอาจจะมีตายไปแล้วบ้างก็ไม่รู้นะนะคือตายไปยังนะครับ ต่อมาแล้ว ปฏิรูป อะไรวะตั้งคณะกรรมการฟื้นฟูนะการบินไทยนะ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับการบินไทย ขายปาท่องโก๋ใช่ไหมครับ คือก็ดูดีนะก็นะก็ดูดีนะดูเผินๆก็ดูโอ้โหพนักงานรวมแรงสามัคคีร่วมใจนะครับ มาช่วยกันขายปาท่องโก๋ ครัวการบินไทยนะ ขายปาท่องโก๋คนต่อคิวยาวมากไปแต่เช้าไม่ได้แดกครับคิวยาวหมดก่อนครับ หมดก่อนครับ นะ เห็นข่าวแล้วก็มาครับ เห็นถึงพลังในความรักความสามัคคีกับพนักงานการบินไทย แต่ถ้าคิดลึกเข้าไปหน่อยเจ็บใจครับ เจ็บใจเจ็บแม่ถ้ามาก่อนมึงรักองค์กรแบบนี้ องค์กรคงไม่ชิบหายย่อยยับอย่างทุกวันนี้นะ <laughs> ใช่ไหมครับนะถ้าพวกมึงรักองค์กรนะสามัคคีกันขนาดนี้นะถึงขนาดยอมมาขายปาท่องโก๋นะครับ การบินไทยจะไม่มีทางเจ๊งเลยครับ ตอนแรกก็เคลิ้มนะ จิตใจล่องลอยโอ้โห ผม ยิ่งดูไอ้หนกนะ โอ้โหเป็นปาท่องโก๋ที่อร่อยมากนะ แดกตีนกูไหมไอ้สัตว์อร่อยเหลือเกินเลยใช่ไหมครับนะครับ นะนั่งดูเผลอๆนะกดไปดูเห็นไอ้หนกมาเคลิ้ม ปาท่องโก๋ล่องลอย มีคนไปรอขึ้นเคลิ้ม เผอิญนะหมาเลียขานะสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากภวังค์ นะครับแล้วก็นั่งคิดตามเมื่อกี้นี่กูกำลังกูเป็นอะไรไป นี่กูเคลิ้มตามกับไอ้นักข่าวสลิ่มได้ไงวะ ก็เลยเอ๊ะอะไรคือเหตุอะไรคือผลนะ ปรากฏไอ้สัตว์มันเลียนี่หว่า มันกำลังสร้างภาพ มันกำลังสร้างภาพครับพี่น้อง ถ้าพวกมึงรักองค์กรแบบที่มึงกำลังทำอยู่ตอนนี้นะกำลังสร้างแบบนี้นะองค์กรนี้ไม่มีทางเจ๊ง นะครับ แต่วันนี้นะ องค์กรแม่งขาดทุนเป็นแสนล้าน มีหนี้สินเป็นแสนล้าน ถ้ามึงมาขายปาท่องโก๋มึงจะเอาปัญญาที่ไหนไปใช้หนี้ไอ้ส้นตีน นึกออกไหมครับฉะนั้นกูตื่นแล้วโอ้ยสัตว์มันก็ไม่มีอะไรก็แค่สร้างภาพ มึงจะขายได้กี่วัน มึงจะทำเงินได้เท่าไหร่ นะครับ ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมรับประกันได้ว่าไอ้ปาท่องโก๋นี่นะ ไม่เกินเดือน เดี๋ยวแม่งก็หายเห่อะเพราะคนไทยแม่งส้นตีน ต้องการจะเป็นผู้นำกูแดกเลยนะสมโกการบินไทย เห็นไหม สมโกการบินไทย ผมเอาเลย1 เดือน หลังจากนั้นแม่งก็ขี้เกียจสลังยาวกันเหมือนเดิม ถ้ามึงจะขายนมโกเนี่ยแม่ง ไม่มีปัญญาหรอกที่จะเอาเงินเดือนไปจ่ายพนักงาน นะครับ แล้วแค่ดูนะขายไม่กี่แล้วก็แม่งรู้คนนะ กำลังเข้าคิวน้ำขึ้นให้รีบตักไอสัตว์ไม่ทันไรหมดละ ยังไม่ทันไรเลยขายไม่ได้หมดแล้วนะก็เห็นหนึ่งแล้วว่า ความแม่งทำแค่สร้างภาพ เห็นไหม ดังนั้นไอ้ปาท่องโก๋นี่ก็โอเคก็แค่ แฟชั่นนะครับเดี๋ยวมันก็ไป ใช่ไหมเดี๋ยวพอคนไทยเริ่มเล่นสติก็เลิกแดกแล้ว แดกปาท่องโก๋มากอ้วนอีกใช่ไหม นะครับ ตอนนี้ก็โอเคอาจจะเฮอหน่อยเดี๋ยวจะไม่อินเทนนะครับ นะครับ แล้วถ้าแดกปาท่องโก๋มากนี่คือน้ำมันที่ทอดใช่ไหม ก็ แป้งมันล้วนๆนะครับจะกรอบนอกนุ่มในอะไรก็แล้วแต่กูก็ นะครับแดกทุกวันมึงก็มึงเอ้ยมึงเหนียงยานแน่นะครับนะ อ้าว ให้มันมาถึงเรื่องการบินไทยได้ไงวะครู แล้วตอนนี้นะครับการบินไทยเป็นยังไงบ้างครับ มีอะไรดีขึ้นบ้างครับ